กันอยู่นะครับว่าจ่าชูนั้นได้เสียเลือดแล้ว
สวัสดีแฟนมวยทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยไดโน Channel นะครับ
ต้องรอดูว่าสภาพร่างกายของปกรณ์เป็นอย่างไร
พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ
ไม่ลดนี่ก็
ศึกสอสมหมายนัดยิ่งใหญ่นะครับวันที่
ได้เปรียบเยอะนะครับ
สี่ สิงหา คู่นี้เป็นคู่เอกนำรายการครับ
ส่งผลให้
มุมแดงครับปกรณ์ศักดิ์โยธิน
วันชนะของปกรณ์นั้น
เจอกับปิ่นสยามสออำนวยศิริโชคครับ
มอบเงิน ในส่วนแบ่งของตัวเองนะครับจำนวน สี่หมื่น บาท
ชกกันเป็นคู่เอกนะครับคู่นี้นี่
ให้กับ ปิ่นสยามเพราะ
ช่วงเช้าตอนชั่งน้ำหนักนี่มีปัญหานะครับ
เจตนานั้นไม่ได้ ต้องการเอาเปรียบ
เนื่องจากปกรณ์นี่ลดไม่ลงครับ เกินอยู่ถึงสี่ปอนด์แล้วหนีไปเลยฮะ
ขยับเข้าไปครับมีหมัด
ก็เลยแหม ทำให้ปิ่นสยามนี่ต้องต่อน้ำหนักให้ปกรณ์สี่ปอนด์
ดึงแล้ว แข้งซ้ายของปกรณ์ เป็นมวยขวานะครับวางวางแข้งซ้ายได้ดี
นะครับ ปิ่นสยามชกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ ส่วนปกรณ์นี่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าครับ
ก็ตีนั้นดูแล้วครับว่าปะทะแล้ว
อ่ะติดตามกันนะครับ
ปิ่นสยามนั้นเป็นรอง
ก็ถือว่าเป็น คู่ที่แฟนมวยให้ความสนใจในอดีตครับ
วางแข้งขวาโต
นำมาให้แฟนมวยได้ชมกั้นอีกครั้งหนึ่งครับประมาณสิบปีที่ผ่านมา
เรียกเสียงเฮจากท่านรองได้ดีครับ ปิ่นสยาม
ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ คู่นี้เป็นคู่เอก
ที่
ยกนี้ยกสองฮะ
ที่ นี้
คู่ประกอบรายการวันนั้นนี่มีสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลนะครับ
ไม่ได้ครับ
แพ้ฟ้าใหม่สกินเดียวยิม
เวทีนั้นต้องสู้กัน
ฤทธิเดชวอวันทวีครับแพ้เสกสรรอขวัญเมืองฮะ
ให้เต็มร้อย ไม่ว่าจะเสียเปรียบกัน
แล้วก็มีมานะศักดิ์สิทธินิวัฒน์นะครับ แพ้นอกยกสี่สิทธิศักดิ์เพชรพญาไทเพชรโทสิทธิ์เจ้าพ่อครับแพ้แสงฮิรันลูกบ้านใหญ่
เจาะ ขวาแล้วสลับด้วยแข้งซ้ายครับปิ่นสยาม
ส่วนคู่แรกนี่ฤทธิจักรแก้วสำลิดแพ้คะแนนเพชรเอก
แม่แต่ปกรณ์โดนแล้วไม่สะเทือนเลยครับดู
สิทธิ์เจ้าพ่อนะฮะ
แฟนมวยเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าปกรณ์นั้น
ติดตามคู่นี้ครับคู่เอก
ไม่สะเทือนครับโดนแล้วไม่มียุบไม่มีแผ่ว
คู่ปัญหาในอดีตครับ นำมาให้แฟนมวยได้รำลึกความหลังกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังไม่มีอะไรกันมากครับ ขึ้นมานี่ปกรณ์ต่อ สองหนึ่ง เลยครับ ก็ใหญ่กว่าเห็นชัดแล้วครับ ได้เปรียบน้ำหนัก
ครบเครื่องมวยไทยเหมือนกันครับทางด้านปิ่นสยาม
ปิ่นสยามจาก รัตนบุรีสุรินทร์นะครับ ส่วนปกรณ์นี่จากพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ
ศึกในเสือใต้มาเยอะครับวางแข้งขวาโต้
เจ้าของฉายาขวัญใจเด็กช่างครับ
แล้วมี ประสบการณ์นั้นไม่เป็นรองฝ่ายแดงเลยครับ
ชั่วโมงนั้นนี่ต่อยทีไรนี่เพื่อน
ศิษย์ของจ่าชูแสงมรกตมีจ่าแป้งของไทยมรกตครับให้การสนับสนุนมีศอกสลับ
เด็กช่างนี่มาเชียร์เต็มมุมครับ ส่งเสียงเชียร์กัน แหมสนุกสนานครับ
ปกรณ์ล็อกในล็อกในแล้วตี
คึกคักบรรยากาศ
ประกบ
สดกว่าหนุ่มกว่าใหญ่กว่านะครับสำหรับปกรณ์
ติดดูครับความใหญ่ของปกรณ์ จิ้มด้วยแข้งซ้าย
ปิ่นสยามนี่จอมเก่าแล้วครับต่อยมานานครับ ดีกรีแชมป์มวยรอบอีซูซุที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ นัดชิงชนะเลิศนี่เอาชนะวันสงกรานต์อพนัสนิคม
ยังคงขยับเข้าหาครับปกรณ์
ปะทะมวยดีๆดังๆมาเยอะแยะมากมายครับ
เก็บ
ต่อยพวกวุฒิเดชลูกพระบาทครับ
ซ้ายของปิ่นสยามได้ดีแล้ว
กับตันเคนนฤภัยฮะ
มีหมัด
โอ้ย
ฮุกซ้ายนั้นอันตรายครับปกรณ์
เยอะแยะมากมายครับ
โอ้โหแทงด้วยขวา
ส่วนปกรณ์นี่ถือว่าเป็นรุ่นน้องครับที่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันแหละครับ
เริ่มเปิดทีนั้นแฟนมวยเริ่มเห็นแล้วครับหมดยกที่สอง
สายวันทรงชัยอัดมาหมดแล้วเช่นเดียวกัน
ยกครับปกรณ์เป็นต่อนะ
ตามต่อยกสามครับหมดสองยกนี้ปกรณ์ต่อ ห้าสอง นะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะได้เปรียบน้ำหนักสี่ปอนด์ครับไฟนี้
สองนี่ราคานำหน้าครับเพราะแฟนมวยนั้นเห็นแล้วว่า
ดูครับขยับเปิดเกมชนแล้วครับ
ปกรณ์นั้นไม่ยุบไม่แผ่วนะครับ
ปิ่นสยามก็สู้ได้ดีครับ
แต่ยังเหลืออีกสามยกดูครับ
พยายามจะ
ล็อกใน
เอาฝีมือมาสู้กับความแกร่งความใหญ่ของปกรณ์ครับ
ในแล้วพยายามจะตีครับ ความใหญ่ปกรณ์ยัดด้วยเข่าซ้าย ปิ่นสยามหาเหลี่ยม
ยกนี้ยกที่
เด้งครับ
สามเริ่มจะเร่งเกมมากขึ้นครับปกรณ์
ยังตีกันไม่ได้
เด้งตีครับ
กรรมการ
เอาความสดบทความใหญ่แล้วครับเน้นที่วงใน
ตั้งแขนมา ประเภทหมัดแยบรบกวนทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ก่อนครับปิ่นสยามแล้ว
ดักแทงครับ ปิ่นสยาม
เข่ามีถีบสลับ
เป็นมวยที่มี
ก่อนเริ่มขยับครับ
ฝีมือที่แข้งหนักมากครับ
ล็อกใน
ปิ่นสยามสออำนวยศรีโชคลูกศิษย์ของจ่าทุยแสงมรกตครับ แม่ยุคนั้นนี่มวยในค่ายของจ่าทุยนี่
เริ่มเรียกเสียงเฮจากท่านรองได้ดีครับปิ่นสยาม
ดังๆนี่เต็มค่ายไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นวิสาเล็กสอทศพลครับ
ตั้งแขนกระเด้งเข่าสู้
พวกเด่นเชียงขวัญพลังหนุ่มนะครับ ปิ่นสยามลั่นสยามนะครับโอ้โห
เอาละครับนี่ครับท่านรองเริ่มส่งเสียงแล้วค็รับเข่าซ้ายของปิ่นสยาม
แล้วก เยอะจริงๆครับ แหมถ้าให้นึกนี่นึกไม่หมดฮะ
วางขวาแม่ไม่สะเทือนครับ
เอาละครับแข้งขวาของปิ่นสยามครับรอบังรอโต้เน้นๆครับ
ก็ล็อกใน
โอ้โหแต่ว่าประกบวงในนี่
ไล่แขน
เห็นเลยครับว่าใหญ่จริงๆครับ
ก่อน เด้งด้วยเข่า
ทางด้านปกรณ์
สยามดันแล้วแทงครับ
พยายามจะต่อยหมัดแต่ต่อยไม่โดนครับ แหมถือว่า ชกละเอียดแล้วครับปิ่นสยาม รอออกรอโต้เน้นๆครับ
วางแข้งซ้ายปกรณ์
ดักเตะซ้ายครับ โดนหมัดของปกรณ์เสียบเข่าครับปกรณ์
มีหมัด สยาม
ปิ่นสยามฉากออกข้างแล้วพยายามจะหาจังหวะวางแข้งครับ
สลับ ทำลายจังหวะได้
อาชีพถนัดของเขา
เจอแข้งขวาของ
กระโดดเข่าลอยครับ
จากเข่าลอยครับแม่
แน่สู้เต็มที่ครับไฟนี้ปิ่นสยาม
ยังคง
โยกเข้าไปครับปกรณ์
เกมเข้าหาครับปกรณ์
เสียบเข่าครับ
ในใหญ่ได้เปรียบ
จับในแต่ว่าปิ่นสยามก็ไล่แขนได้ดีนะฮะ มวยวงในนี่ไล่แขนนี่ได้เปรียบนะฮะ
วงใน
ดูฮะ
ปิ่นสยามพยายามตั้งแขนแล้ว
ทำให้คู่ชกเนี่ยตีไม่ถนัด
ตั้งแขนสู้แล้วแทงด้วยเข่า
เอาละครับเสียงเชียร์ของปิ่นสยามก็พยายามจะ
ได้ เสียงเชียร์หน้าเวทีเลยครับ
ดังขึ้นมาครับกองเชียร์ท่านรองพยายามส่งเสียงเชียร์ช่วยปิ่นสยามครับ แข้งซ้ายของปิ่นสยาม
แข้งซ้ายของปิ่นสยาม ทำหน้าที่ได้ดี
ขยับเดินต่อครับ แม่ยังตีไม่ถนัดนะครับปกรณ์วงใน
แยบแยบแล้วหมุนเหลี่ยมแทง เจอเหลี่ยมของปกรณ์เข้าไป
อ่าจังหวะนี้ได้เหลี่ยมครับ
ทำท่าจะมาจะมาครับเจอเหลี่ยมนี้เข้าไปนี่
ช่วงปลายยกที่สาม ยังดู
ครับ
ไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับอาวุธของปกรณ์เพราะว่าดูยังไม่เร่งเกม
ปกรณ์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับ
มีศอก
โดนแข้งของปิ่นสยาม
ถึงตั้งไหลเลยครับ ศอกเมื่อกี้ของปกรณ์
เดินต่อครับหมดยกที่สาม
หมด ยก
หมดสามยกราคาลดลงมาเหลือแค่ปกรณ์ต่อสามสองนะครับ แล้วก็มีอัดฉีดปิ่นสยามถึง เจ็ดหมื่น บาท
รอบด้านหน้าฉีดปิ่นสยาม
นะครับเสียงเชียร์ดังมากครับ
หมื่นบาทเพื่อที่จะยก
เอาละครับวัดกันยกนี้แหละครับ
เร่งแรงแซงให้ผ่านให้ได้ครับ
เสียงเชียร์มวยรองก็มักจะดังเป็นธรรมดาครับ
อาศัยความใหญ่เบียดเข้าไปวางแข้งแล้วตั้งกระแบกแล้ววางแข้งขวา
ส่งเสียงเชียร์ปิ่นสยาม อัดฉีด เจ็ดหมื่น แล้วติดตามครับ
เริ่มเดินเครื่องครับก่อน
เกมการชกจะเป็นแบบไหน
ล็อกใน
เน้นที่วงในครับโอ้โหดูฮะ
พอล็อกแล้วดูได้เปรียบเห็นได้ชัดเลยครับ
จับในแล้วนี่ แข็งแรงกว่าใหญ่กว่าครับ ห่มตีแล้วครับทางด้านปกรณ์ศักดิ์โยธิน
หักใน มีแรงครับปกรณ์เบียดเข้าไปแทง
จับในแล้วครับ จับในแล้วก็พยายามจะปั้มรัดฟัดตีบทไปเรื่อยครับ
ตัวเล็กตัวใหญ่นี่ไม่เห็นครับแต่ตัวใหญ่ใหญ่
เด้งตี เด้งอีกทีหนึ่งครับ
นี่เห็นได้ชัดครับ
โอ้ปิ่นสยามเริ่มจะหนีไม่ออกแล้วครับ เจอรุ่นน้องอย่างปกรณ์บทเข้าไปหนักๆ
ก่อนเบียดเข้าหาอีกล็อกใน
จับอีกแล้วครับโอ้โหกระทุ้งเข้าไป
ในแล้วตี ดูครับพอประกบนี่ เห็นชัดเลยครับว่า
พยายามสู้เข่าเต็มที่ครับโอ้โหแต่ว่าพอล็อกได้ในกระทุ้งเน้นๆครับ
แล้วก็หมุนเลย ก็ชากมาตีแบบนี้ครั่บ
แม
ไปเลยครับลูกนี้
แบบนี้นี่ราคาไหลเลยครับเพราะว่า
ราคาเริ่มขยับไหลเลยครับแม่
ปกรณ์นี่แข็งแรงกว่าเยอะครับโอ้ดิ้นไม่หลุดครับปิ่นสยาม กระทุ้งอีกแล้วครับ
ซ้ายล็อกใน
เสียบอีกทีนึง
ปิ่นสยามตีนั้นประกรณ์เฉยๆครับแต่ดูครับเวลาปกรณ์ดัน
จับในเสียบเข่าครับ ถึงตัวตลอดครับแบบนี้โอ้โห
แทง
ปิ่นสยามลำบากแล้วครับ
ปะทะแต่ละดอกแต่ละทีครับนี่ครับ
ปกรณ์ถึงตัวแล้วกระทุ้งหนักๆแบบนี้นี่โอ้หนี่ไม่ออกครับ
พอเริ่มเร่งนี ราคาเริ่มจากแล้วครับ
แม่ยกนี้รับเข่า
ปกรณ์ อาศัยความเบียดเข้าไปไม่ยุบไม่ย่น
ชุดใหญ่เลยครับปิ่นสยามดูฮะดูแผ่วลงไปเห็นชัดเลยครับ ผิวไม่ออกแล้วครับแบบนี้
แต่ละดอกแต่ละทีดูครับ
ปกติเป็นมวยที่วางแข้งได้สวยนะครับแต่ว่าพอ
แทงซ้าย
โดนบทโดนเบียดถึงตัวแบบนี้ ไม่มีโอกาสได้เตะเลยครับ
กดลงมา
ราคาไหลแล้วครับแบบนี้ไปไกลแล้วครับ ถึงตัวแล้วเสียบเข่าเสียบอีกทีหนึ่งครับ
พยายามจะเร่ง
อืมดูครับห่มตีตอนนี้นี่
สยาม
ไปไหนไปด้วยแล้วครับวงในตัวเดียวเลยครับ
แล้วทำ
ต้องบอกว่าตัวเดียวครับวงใน
เจอโต้แต่ละดอกแต่ละที เนื้อเนื้อ
นี่แหละครับความในความใหญ่แหมเริ่มจะมีผลครับ
สลับแล้วแทง
ปกรณ์ออกไปคุมแล้วครับยกสุดเอ่อปลายยกสี่
แทงแล้ววืด
ราคาต่อรองก็ไปไกลแล้วครับ
เจอ ดึงนิดเดียวครับสยามแล้วเจอถีบ
ถีบครับ แม่เดินชุดใหญ่ๆครับ
เรื่องมวยเหลี่ยมมวยดูเป็นรองทุกอย่างนะครับ
ผ่านฉลุย
ก่อนมาต่อยบ้างกลางบ้าง
ปิ่นสยามยุบทันตาเห็นครับยกเดียวเท่านั้น นะครับ
รู้ว่าตุนไว้เยอะครับ
ก็ราคาสถานการณ์ ไปไกลครับบนล็อกก็
เอกสอสมหมาย
อย่างที่ทราบกันแล้วครับเพราะว่าไฟนี้ปิ่นสยาม
การ รวมแรงร่วมใจระหว่าง
เสียหนัก เสียเปรียบน้ำหนักถึงสี่ปอนด์นะครับ
กับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณและ
ก็แฟนมวยก็เข้าใจแล้วครับว่าปิ่นสยามสู้เต็มที่แล้วนะครับนะพยายามฮึดต่อยหมัดครับ
แต่ทำได้ไม่ถนัด
แม่แต่ว่าไม่โดนครับ
หมดสี่ยกก็ไม่มี
หมดสี่ยกไปไกลลิฟนะครับราคาต่อรอง
ประกอบ
ปิ่นสยาม
สี่ยกนั้นประกอบศักดิ์โยธินต่อปิ่นสยามสอบ
สู้เต็มที่ส่วนปกรณ์ก็ อยากจะขอโทษพี่ครับ
โชค ขาดลอยครับ
ช่วงเช้าทำไม่ลงจริงๆอะไรประมาณนั้น
สุดท้ายต้อง อาศัยตัวช่วยเลยครับปิ่นสยาม
พยายามขึ้นต่อยหมัดยกสุดท้ายครับแต่ว่าไม่เป็นผลแล้วครับราคาต่อรองไปไกลลิฟนะครับ ปกรณ์คุมเกมได้หมดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ให้กินประกรณ์ยากครับ
ช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel ครับฝาก
แล้วนี่ สิบสามเหรียญทาวเวอร์ยัง
กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับมีไฮไลท์คู่มวยมันๆคู่สำคัญ
กล่อมประกรณ์ไม่ลง งัดศอก สู้ครับ
ในอดีต มาลงให้แฟนมวยได้ชมกันเป็นประจำทุกวัน
วินาทีนั้นสถานการณ์ทุกอย่างนั้นเรียบร้อยไปแล้วครับ
นะครับเข้าไป ดูไปชมกันได้ครับในช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel มีลงไปแล้วหลายคู่นะครับ
แล้วก็ปกรณ์นั้นประคองเกมอย่างเดียวมีความ
เป็นคู่ที่แฟนมวยอยากจะชมนะฮะ ไม่มีปัญหาแล้วครับปิ่นสยาม
ไม่ปราณีใครครับ
หมดเกลี้ยงถังครับ สารภาพบาป
และนำปิสยามนั้นอาการ
นะครับเต็มที่แล้วจริงๆหมดยกสุดท้ายครับปกรณ์ก็ขอโทษพี่แหละครับ
อ่อนแรงครับ ไม่มีปัญหาครับ
ปกรณ์ศักดิ์โยธินครับเอาชนะคะแนนปิ่นสยามสออำนวยศิริโชค
เอาชนะคะแนนปิ่นสยามสอง โชคลงมาขาดลอยมากมายครับด้วยความใหญ่นะครับ
ไปได้อย่างขาดลอย นะครับ
นี่ครับกราบขอโทษแฟนมวย